ห้าแปด
น้องอิ๋วทำอะไรครับ
คัดกบ
คัดเป็นเหรอ
คัดเอง
นี่คัดลูกกบนะครับ คัดไซส์ นี่ ไซส์นี้ตัวละหนึ่งบาท
เจ็ดเอ็ด เจ็ดสี่
วันนี้ได้แดดนะ
เจ็ดหก เก้า แปดสี่
นี่ครับลูกกบ ตัวละหนึ่งบาท นี่ ตัวก็ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ อยู่ที่บ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีครับ เอาลูกกบ มาส่งลูกค้านะครับ อันนี้ลูกกบชุดแรกที่เอามาส่งนะครับ ที่มาส่งชุดแรกนะฮะโตแล้วครับ เพียบ เดี๋ยวดูข้างในฮะ โอ้ นี่ เพียบ โตฮะโตเร็วมาก เอามาส่งสองสามชุดแล้วฮะ นี่บ่อหนึ่งบ่อกว้างมากฮะ นี่เพิ่งหัดเลี้ยงนะฮะ นี่ กบที่เอามาส่งนู่นชุดชุดแรกอยู่นู่นชุดสอง เดี๋ยวไปดูชุดสามที่เอามาส่งนะ นี่ โตไล่เลี่ยกันเลยฮะ โตไล่เลี่ยกันเลย นี่ บ่อกว้างมาก ทำระบบน้ำดีฮะ ที่ปลอดโปร่งกว้าง นี่ นี่กบชุดชุดที่สามนะฮะที่เอามาลงนะฮะ นี่ ลูกค้า บ้านแหลมเพชรบุรีครับ บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี มีกี่กระชัง หนึ่งสองสามสี่ห้ากระชัง โอ้นี่ครับ สวยสวยแข็งแรงฮะ นี่ฮะจะมาลงกระชังนี้ครับ นี่กระชังนี้ว่าง จะมาลงกระชังนี้ ส่งลูกค้านะ นี่ครับ สวย โตเร็ว
เราไม่ได้จด
เออ
ต้องถามคนค่าย
อันนี้ชุด
หกนี้
ชุดสองใช่ไหม
ยี่สิบสองเดือนไอ้นะสองเดือนยี่สิบหก
อันนี้สองเดือนยี่สิบหกอันนี้
ฮะ
อืม
อันนี้สองเดือนยี่สิบ
ไหน
อันนี้
วันที่ยี่สิบได้สองเดือน
อืม
ยี่สิบผ่านไปแล้วหรือยัง
วันที่
ยังถึงเนี่ย
ที่จะถึงใช่ใช่
เออเออ
บ่อกว้างเงี้ยดี
เออ
วันที่ยี่สิบที่จะถึง
ตัวนี้ประมาณนั้นนะ
เออ
นี่ยี่สิบหก
นนยี่สิบหก
อีกอีกเก้าวันครบครบสองเดือน
สองเดือนเออ
อืม
อ่าประมาณนั้นแหละก็จับกันได้แล้วสองเดือนนะ
เออ สองเดือนนะนะ
อืม
อยู่นี่กี่ตัวสองพันตัว
สิบวันก็โลครึ่งโลครึ่ง
ก็มันเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
แยกออกแยกออกด้วย
เนี่ยเนี่ย
ตัวเล็กมาได้บ้างอะนะ
บางคนบางแม่ค้าก็ชอบหกตัวโลเจ็ดตัว
ตัวเล็กออกไปอะ
อ๋อ
โล
เออ
บางคนก็ชอบสี่ตัวโล
แยกตัวเล็กออกมั่งอะนะ
เออต้องคัดคัดตัวเล็กออกจากตัวใหญ่
แต่นะ
มากี่ตัวโหล
ช่างยังนะช่างยัง
อันนี้ตัวเสมอกันนี่
เนี่ยนะ
เออเสมอกันแล้วนี่ ไม่กินกันแล้ว
ซื้อที่ประชังเลยกี่ตัว
อ๋อถ้าเสมอกันจะไม่กินกันนะพี่
ไม่กินกันไม่ได้ตัวเสมอกันนะ
ถ้าตัวเล็กกินถ้า
<laughs> ใช่ถ้าตัวเล็กมันจะหากินตัวเล็กไง
ช่วงน้อยๆมันจะกินกันนะ
ใช่ตัวใหญ่กับตัวใหญ่มันสู้กันได้อะ
เอาตัวโลที่ผม
มึงกัดกูกูกัดมึงอะ
เจ๊ซื้อซื้อโล
ถ้าตัวเล็กมันสู้ไม่ได้ถ้าโดนตัวใหญ่กัดปุ๊บอยู่เลย
ที่ไปได้
กินเลยทีนี้
อีกข้อสุดท้ายนะพี่ชายว่าไม่ค่อยตายเลยแหละที่พี่ให้สุดท้ายเลยนะ
เดี๋ยวพอได้นะ
เออ
ถ้าได้หน้าหนาวมันจะได้
อันนู้น
อ๋อ
ราคาดีกว่านี้
อันสุดท้าย
นี่จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
หนึ่งสองสุดท้ายนี่นะ
อืม
เออเออเนี่ยเข้าหน้าหนาวเลยแหละ
ตายน้อย
ถ้าตัวมันเสมอกันนะมันมันกัดกันมันก็ตายน้อย
นี่เหลือน้อยย้าย
นี่ที่มาชุดแรกอะเขาไม่คัดกันเลยอะ
มาลูกคัดไปตั้งตั้งตู้
<laughs> เห็นไหม
ตู้มาเนี่ย
เขาต้องมาคัดมาคัดให้อ่ะ
เพราะว่าตัวเล็กๆตัวเล็กลูกคัดไปใส่นี่
เออมันถึงไม่ตายไง
ใส่นั่น
ลูกคัดไป
ตัวเล็กอะ
นี่นี่นี่ไม่ใช่น้อยนะนี่เป็นร้อยโลนะเนี่ย
ได้ไหม
ได้ ใช่
นี่เสมอกันตัวเสมอกันนะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะอันเนี้ยมองดีนะ
อีกแค่นี้
ใช่
น้อยๆก็พอเวลา
แล้วมันโตไว
ดูดี
ช่างแล้วไม่ใช่น้อย
ด้วยพวกเนี้ย
สวย
นะป้าที่บ้านก็เหมือนกัน
ไปจากสองพันตัวนะ
มันได้แสงแดดมันก็
บ้านก็ดูมาได้ยี่สิบโลพอ
ฝนตกบ้างเปล่า
เหลือน้อยเดียวแล้วก็
ตก
อ๋อ
เจ็ดโล
วันเว้นวันละ
เออ
ใช่
ถ้าฝนตกมันมันไม่ค่อยกินอาหารไง
ที่ไม่ที่ให้
เออ
อ๋อแต่มันตกทีมันไม่ตกโดยตรงมันติดไอ้นี่ก่อนนะ
เออ
ให้ยายให้ยายยัง
ติดแถมมันนะ
ถ้ามีแดดแสงแดดหน่อยอะกบมันจะโตเร็ว
ให้ยาย ถูกหน่อย
และตัวดำๆมันกบอะไรอะ
กินอาหารใหญ่ตัวตัวตัว
ฮะ
ตัวดำๆอะ
ท้องจะพองไงท้องมันจะอ่าง
แล้วกินกี่มื้อ
ดำๆอะ
เช้าเย็น
เริ่มเป็นที่ไอ้นี่
กบกบนา
เช้าเย็นเช้าเย็น
มันจะมีกบนาอยู่คู่หนึ่งของผมอะ
คนหน้าบ้านเราเนี่ย
โอ้
เออ
ถ้าคนนั้นคนจับใช่ป่ะ
เออ ตัวดำๆนะมันจะมีกบนาอยู่คู่หนึ่ง
คนที่มาจับนะประมาณที
ตรงนั้นก็
โลบ้างสี่โลบ้าง
บูฟ็อกกบจาน
วันเว้นวันวันเว้นวันนี้ไงคนที่เราบ้านนั่นแหละ
กบจานกับบูฟ็อกก็โตเร็ว
อืม
เมื่อเช้าก็มาจับที่หน้าบ้ นี่นี่
ส่วนมากแถบอีสานชอบชอบกินไอ้กบนานะ
เวลา
เออกบนากบดำๆอะ
เนี่ยเนี่ยสีดำ
ส่วนภาคกลางก็กบเหลืองๆอะ
ดำประมาณมันดำได้ไง
นี่ที่เราว่า
นี่ตัวหน่อยก็จะตัวเหลียงก็จะเยอะตัวเหลียง นี่ส่วนมาก ตัวเมียจะเยอะกว่านะนี่มองดูก็รู้เนี่ย
เนี่ย
อืม
แล้วดูยังไงอะ
เขากัน
นี่เรา
ถ้าตัวใหญ่ๆอะตัวเมีย
แล้วคนนี้รอด
แล้วมันจะไข่ไหมต่อไปอะ
ฮะ
มีไข่ไหม
โอ้ย <laughs> ไม่ขายง่ายหรอกนี้
กินได้เยอะมั้ย
อายุมันแค่นี้เองอายุกบมันต้องเป็นปีอะ
ตาย ตาย
ที่จะไข่นะ
ใช่เป็นปีปีกว่าแล้ว
เออเบอร์
อ๋อนี่มีตัวเมียเยอะใช่ไหมเนี่ยอ้วนๆตัวเมีย
ใช่ตัวใหญ่เนี่ยตัวเมียแน่นอน
ถ้าผอมๆพอ
ก็ว่า
ยาวๆตัวผู้
ถ้าตัวสีเหลืองอะตัวผู้
ตาย
นะ
อืม
ถ้าสีเหลืองอะตัวผู้
ก็จะ
นี่หมอมันอ้วนเยอะนะ
มีแล้วไข่ไม่ได้
อ๋อกินเก่งด้วยนี่
เลย
ก็
โอ้ปลานึก
เออ
คนซื้อเยอะแยะ
ว่ามันมีกบแบบว่าไม่กี่มันน้อยมันจะไข่อย่างเงี้ย
วันนั้นก็โทรมาจากแม่กองเอาไปสี่สิบห้าสิบโลแฟนก็พาไปจับ
<laughs>
แต่กบหนาตัวน้อยๆมีมันก็ไข่นะ
ลูกค้าตรงนู้นลูกค้าตรงนี้เนี่ยจะจะหมดจะหมดแล้วไปเนี่ยก็ไปลง
ใช่กบนา กบนามันไม่เหมือนกบเลี้ยง
ใช่
อันนี้เดี๋ยวโทรให้ที่
กบนาถ้าเอากบนามาเลี้ยงมันมันไม่กินอาหารหรอก
ใช่ใช่ไหม
เพราะกบนามันอยู่ในนาใช่ไหมล่ะ
โตย่อยหรือยังไงเนี่ยวัน
มันจะกินพวก อะไรพวก
ได้ต้อง
พืชพวกอะไรพวก
อ่ามันโตเต็มที่
แมลงอะไรในในนาเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่แต่แกมาจับ
ถ้ากบพวกนี้นะกบเลี้ยงอะเอาไปอยู่ในนานะ
ตัวโลหกตัวโล
มันมันก็กินไม่ได้มันรอกินอาหารอย่างเดียว
บอก หลังออกยาง
ไม่รู้แต่เขาว่าบางคน
มันปรับสภาพยังไม่ได้
เขาว่ากันนะกบเนี่ยถ้ามันกระโดดออกไปก็เป็นกบหนาอีก
แล้วน้องบ่าวจดไหม
เป็นไหม
แล้วตอนนั้นเราขายไปหมดใช่
<laughs> มัน
หรือว่ามันจะปรับพื้นที่ปรับตัวได้ก็
ป่ะเราก็รู้ว่า
มันมันก็ต้องปรับตัวแหละ
หนาแล้วนะ
แล้วเราได้เท่าไหร่
อ่าเพราะกบเลี้ยงกับกบนาไม่เหมือนกัน
ได้ได้หรือเปล่า โลละห้าเลย
คนหน้า
ถ้ามันไปอยู่ในนาก็เป็นกบนา
พันตัว
<laughs> เออ
เขาเลี้ยงเขาจับสามตัวโลสี่ตัวโลใช่ป่ะเขาว่าเขาได้อะไร
แต่ที่บ้านเลี้ยงไหมหรือไม่เลี้ยง
ฮะ
ไข่อย่างเดียวไอ้นี่อย่างเดียว
เลยนะร้านมันช่วยที่บ้านหน้าบ้าน
เพราะลูกออสอย่างเดียว
ครับ
นั่นเขาเลี้ยงตลอดเลยทีละพันตัวพันตัวพันตัวที่เราก็ไปส่งอีกพันตัว
พอลูกออด ไม่มีจะเลี้ยงอะดิ
ลูกค้า
ทำไมอ่ะ
เขาไปหมด
บางนี้
มันออกทีเป็นแสนตัวไหม
<laughs> ลูกค้าเอาไปหมดเลย
มันไข่ทีเป็นแสนตัวไหม
ฮะ
เมื่อวานที่บ้านฝนตกมั้ย
โหถึงไข่ขนาดนั้นมันก็มันก็เลี้ยงไม่เต็มหรอก
เย็นมาเนี่ยมันตกแล้ว
เพราะมันเลี้ยงยากมันมัน
เออไม่ใช่ว่าเต็มที่ไข่นี่เป็นแสนไหมหรือไม่ไม่เป็น
มันตาย ฮะ
โตไม่ทันเลยอะเออเพราะฝนมันตก
คอกนึงอ่ะ
มันมันก็แล้วแต่มันไข่น้อยไข่เยอะอะ
แดดไม่ค่อยได้แดดแดดเมื่อวาน
โอ้ถ้าเป็นมือน่า
เออ
ตอนเช้าได้พักนึงว่า
จะเป็นนะ
จะเป็นหมื่นนะได้
บ่ายตก
หมื่นตัวนะ
ถ้าเป็นแสนเนี่ยมันต้อง
เพาะในโตไม่ทัน
โอ้มันหลายคู่นะ
มัน
เป็นเป็นพัน
ตัวว่าตัว
ไม่ค่อย
คู่อะ
หนึ่งหมื่นตัวน่าจะฟาไหมฟานะ
ได้แดดมันเลยห้างหดไม่ทัน
ได้
ขึ้นสร้างกระชังแล้ว
เอาที่ว่ามีชีวิตอยู่นะ
ขึ้นบนบก
เออ
เดี๋ยวก็ไปก็จะไปคัด
มีชีวิตอยู่มันก็
กระชัง
รอดยากเหมือนกัน
เหรอ
บางทีมันก็ตายตั้งแต่เล็กก็มี
เนี่ยสร้างกระชังแบบนี้เออ
นะ
แล้ว
ที่ว่าห้างมันหดที่มันขึ้นบนบกนะ
แล้วที่ว่า บางที่มันไม่ลืมตาเพราะอะไรอ่ะมันตาย
ที่ห้างยาวๆอยู่พอ
ฮะ
บางที่มันไม่ลืมตา
เอาไปใส่กระชัง
ตัวไหน
เราจะส่งวันห้างหดอย่างนี้ก็จะเก๊
ไม่ใช่สมมติว่ากบที่เมื่อก่อนเขาว่ากันซื้อมาแล้วมันไม่ลืมตามันก็ตายไปอย่างเงี้ย หรือมันไม่ดี
โอ้ยกบเป็นโรคที่ไง
โตอ้วนอ้วนอ้วน
เหรอ
เนี่ยอ้วน
กบไม่แข็งแรงไงกบเป็นโรค
ยังไม่ได้สองเดือน
อืม
อืม
ใช่ใช่
อันนี้กบผมมีไหมล่ะที่เอามานี่
มันไม่มีนะ
ไม่มีหรอก เออกบแข็งแรง
ห้าบาทยังจดเลยเจ๊
เขาเป็นเขาเป็นคุณหมอก็ต้องเป็นนั้น คุณหมอก็ต้องละเอียด คุณโจงั้นจะดูแลคนไข้ได้ไง
แต่ว่าตัวแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละไอ้อ้วนๆเยอะนะ
ครับ
ละเอียดละเอียด
เออเขาจะได้รู้ว่าลงวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
แล้วปกตินี่ มันโตกว่านี้ไหมเนี่ย
โตฝั่งนี้สิ ไง
ผมก็แยกหมายกันแหละ
อ้าว
อืม
ลงเลย อันนี้กระชังนี้
เออ
โอ้โหกระชังกว้างด้วย
อืม ตายเลยลูกนะอยู่นี่นะโตโตนะโตวันโตคืนนะไป
นี่สองคูณสามนี่ท่านี่ โอ้โห
ปิวเลยลูกปิวเลย
โอ้วิ่งเพียวเลย
เปรี้ยวอะ
เฟี้ยว
นู้นเลย
ฮะ
เฟี้ยว
นู้นเลย เปรี้ยวมากนู้นนะ
เออ <laughs>
มากเฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก
เพียวมากใช่ไหม
เฟี้ยวมาก
แล้วก็ไม่ค่อยตายด้วย
เออ
เฟี้ยวมากอันนี้ก็เฟี้ยวห่างหดมาแล้ว
นี่ก็เฟี้ยว ลงเลย
ไม่เฟี้ยวได้ไงว้าว
เออเห็นไหม
ยาเฟี้ยวเลยลูกเขาจะได้มีกำลังใจ
โน่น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 ่โน่น
แน เห็นไหม
เอาลงอีก
เฟี้ยว
เทเลยเท
นะอืมเห็นไหมกินอิ่มนอนหลับนะ
เทหมดเลย นี่ นี่ทำทำระบบน้ำเยี่ยมมากเลยนะเนี่ย
อืม
นี่ดูดิทำร่องตรงกลางเนี่ยโห
เออ
แบบ
ล้างง่ายอ่ะ
เออ
อ่าเป็นไงล่ะ
น้องไม่ทำเลยล้างยาก
เออ
ไปลุกไป
บอก
โตโต
เออโอ้โหวิ่งจุดเลยนะ
ปิดเลยปิดปิด
นี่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 
แค่นี้ เขาแค่นี้
อันนี้ก็โตไวนะพี่เนี่ย
เที่ยวมามานี่เองเนี่ย
อ่า
อันนี้สุดท้ายเขาสุดท้ายเลยอะ
สุดท้ายที่เอามาล่าสุดเนี่ย
อืม
วิ่งจุดจุดเลย
โอ้
แล้วไม่ค่อยตายด้วยเนี่ย
ยสวย สวยทั้งนั้นเลย
อันน่าตายตัวไง
ไงท้องไงท้อง
ที่ตายด้วย
ไงท้อง
อ่า
มันกัดกันใช่มันกัดกัน
มันกัดกัน
วิ่งจุดจุดเลย
ต้องคอยดูบางทีมันกัดกันเราต้องรีบเอาไม้เคลียร์มัน ที่บ้าน
ตายแล้วตาย
ที่บ้านก็เหมือนกันบางทีมันง่ายท้องเฉยๆน้ำซ่อมไม่ได้
นี่แข็งแรงนะ
มันซ่อมจับ
วิ่ง
ตาย
ไม่ได้
จุดจุด
ที่ไหน
โอ้นี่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 ตัวเองเลย
อันนี้นี่ของใครเนี่ย
ของเขาของ
แบ่งเลย
ของแห้งเขา
ของของลูกชาย
อ่า
อ๋อ
ของฉันไม่มีหรอก
เที่ยวมาแล้วเนี่ย
มีเอียวมาช่วยเขามั่งอะไรมั่ง
ร้อย
เออ
แต่ของกับคนผู้หญิงเขาอันนั้นอะของน้องสาวเขา
ไม่ว่านะ สองร้อย
อ๋อ
แต่เขาทำให้นะ
ใช่
อ่า
นี่เห็นไหมของ
นี่ก็ดีนะทำร่องตรงกลางเนี่ยน้ำจะไหลไหลดีเลยไหลแรงดี
เนี่ยมาช่วยเขาขุดร่องอะ
อืม เออ
มาช่วยเขา
ก็ที่แรกมัน
เขาทำเขาเอง
ตัวเล็กไงแยกมาเลยโตแล้วเนี่ย
เนี่ยเปรียวดีเนี่ย
นี่เพียวไหม
อืม
เอ้ยเก่งมาก
แข็งแรง
เขาแยกให้ตัวเองแยกเองลงมือ
อือ
ไม่มาจับให้เลยลงจับให้ก็มีกบเลี้ยงตลอดละ
แยกเอง
เออ
อืมทำไมไม่มาจับให้ก็รู้ว่ามันจะไปถ่ายไข่
เนี่ย แต่ตายไหม
เดี๋ยวแม่ค้าแถวเพชรบุรีนี่
เออ
เออเดี๋ยวมีเบอร์โทรเขาเดี๋ยวให้เบอร์โทรให้
เออ
เนี่ยจะโตไล่ๆนะเธอเนี่ย
อันนี้ได้ก็ดูไม่จำไม่ได้เนี่ย
นี่แจ่มเลย
จะให้เบอร์โทรแฟนเขาไว้อะดี
จดไว้เปล่าจดไว้
โจท
พอ
เปล่าเราก็ไม่จดนะ
เออ
ไม่มีอะไรจดมันใน
โจท
ตัวเอง
ปากกามี
จำไม่ได้
ต้องจดตอนที่มาลงอะ
มีปากกามั้งไหมล่ะ
แม่ค้าเยอะ
เพราะเราเลี้ยงมา
โอ้ขอว่าเออไม่ค้าเดี๋ยวอุ้ยนั่นอุ้ยก็ได้โทรเขาได้
เออ
ห้อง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 น้องไม่ใช่